ดำริบ่อยๆหน่อย ไหม้มันทั้งไหม้ทั้งไม่ไหม้เนี่ย
要常常
นะ
顾和不顾都顾，
มันจะได้ยิ่งกว่าไอ้ตัวที่มันดูเฉยๆรู้เฉยๆพี่
这样你才能超越那种光看光知
มันดับล้างไปด้วย มันก็ดำริบ่อยๆดำริไปด้วย
同步的心念清洗那
ดำริทุกครั้งภาพของการดับล้างมันก็
每一次起念，那心念清洗的力量就会更多，
มีทุกครั้งแหละแล้วมันมากกว่าเดิมด้วย เพราะว่ามันจะคุ้นเคย
因为你就会习惯熟练。
เดี๋ยวคำพูดกับเนื้อหาทางจิตมันจะเป็นสิ่งเดียวกันไปเองหรอกดำริบ่อยๆ
这样言语跟起念，它会一致，就常常的起念，
ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาเนี่ยมันก็คลายช่วยหลุดช่วยไปด้วยกันดีนักเลย
要和不要都不要，这样它是能够共同的帮助向善，帮助周边。
สิ่งที่มันจะจบช่วยสังสารวัฏโลกนะ
那些能够帮助轮回世间结束的
ก็ ไม่มีอะไรเยอะหรอก
没什么多的。
ถ้าไม่ไหม้มันก็ไม่จบ
如果不护也不会结束。
นะ มันก็ไหม้สิไหม้มันทั้งไหม้ทั้งไม่ไหม้ไปด้วยกัน
护护和不护都不共同
ขยันดำริขึ้นนะ
勤快的起
ตาดูไป
来，眼睛看过去啊，
จิตรู้ไปอะไรตามอง
心识接收得到的呀，
ใจรู้อะไรก็ไปด้วยกันนั่นแหละ
眼见心见的这些
ไปแบบไหม้มันทั้งไหม้ทั้งไม่ไหม้ไปด้วยกันนี่แหละ
皆是一起共同往同步的护和不护都护，
มันจะได้ดับล้างไปนะสังสารวัฏเนี่ย
这样你才能心念清洗的整个轮回世间。
ทำไมอย่างนั้นก็จะเหน็ดเหนื่อย
要不然的话就会累
มัวแต่ท่ามกลางสังสารวัฏแบบเหน็ดเหนื่อยจบช่วยไม่เป็นก็จะเหนื่อย
乏，不断在世间的这种，
ท่ามกลางแบบรับกรรมรับวิบากก็ไม่ก็ท่าเท่าไหร่
在其中的这种结业，那么就是很累。
ดูอะไรรู้อะไรมันก็รับทั้งนั้นแหละลูกก็รับวิบาก
看什么知道什么都是接的，都是在接业，那些被知
ในสิ่งที่ถูกดูถูกรู้ไปด้วย ตัวเรื่องของกรรมวิบากทั้งนั้นแหละ
被见的业，全都是
ทุกอย่างในโลกธาตุสังสารวัฏ
业力。
มันก็
这个轮回世间
เป็นเรื่องของกรรมเวรวิบากทั้งนั้น
都是全都是冤业。
ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอานี่ก็ดำริได้ดำริเรื่อยๆมันก็คลายช่วย
要和不要都不要，就不断不断的起。这样的话，
ทั้งตัวเองทั้งสิ่งแวดล้อมดีนะ
既帮助自己消善，也能帮助周围所有的机缘消善，共同一起消善。
คลายช่วยหลุดช่วยไปด้วยกัน เยอะแล้วเดี๋ยวนี้ก็จะสั้นหมดสั้นไปเรื่อยๆแล้ว
现在就是
ไม่ต้องมาติดเรื่องปัญญาอะไรละ
短结束短吧，不用来去再抓取什么智慧呀、正法的什么，就迅速的透出，
เรียกว่า รวดเดียวเลย ประโยคไหนก็ประโยคนั้นแหละ
哪一句话就那一句话吧，
รวดเดียวรวดเดียว
快速的、迅速的，
ไม่ต้องเสียเวลาปรุงแต่งปัญญา
不用浪费时间去装扮智慧，
ตรัสรู้ช่วยสังสารวัฏ
帮助整个轮回世间断除之吧，
เอาแบบสั้นหมดสั้นไปเลย
而且短结束短吧。
ประเภทที่ว่าปัญญาก็ไม่เหลือแม้กระทั่งตัวปัญญาเอง
智慧也别剩智慧本身，
แต่ถ้าไปติดตัวปัญญามันก็จะกลายเป็นสังสารวัฏในตัวปัญญานั่นแหละ
因为如果你抓取智慧的话，那么就变成轮回的本身，你的智慧。
ตัวปัญญาก็เป็นสังสารวัฏในตัวปัญญาซะเองถ้าปัญญามันไม่ล้างตัวปัญญาเอง
智慧其本身就是轮回。如果智慧没有清洗智慧的话，
นะ ถ้าปัญญามันไม่ล้างตัวปัญญาเอง
如果智慧没有清洗智慧的自身，
ปัญญามันไม่สละตัวปัญญาเองเนี่ยตัวปัญญานั่นแหละมันก็เป็นสังสารวัฏในตัวปัญญานั่นแหละ
那么你的智慧没有舍掉智慧的本身，那么
เรียกว่าสังสารวัฏแห่งตัณหาทิฏฐิ
智慧它就是轮回的本身，
อุปทานทิฏฐิ
它就是欲知见、见解
เราเรียกว่าปัญญา
智慧，称之为智慧的
ดังนั้นเราแบบจบๆไปเลยลูกก็ไม่ทุกอย่าง
所以就结束吧，就不吧，所有
ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่เหมือนกันหมดไม่ว่าจะอะไรก็ตามที
一样的都不和不都不，无论是
ไม่ต้องไปแบ่งแยกมันแล้ว
也不用去划分它们，
ไม่ต้องไปเสียเวลาแยกแยะอะไรไม่ว่าจะนอกจะในก็เสมอกันไปเลย
不用浪费时间去划分什么，无论内啊外啊都平等的，
จะนอกจะในก็เหมือนกันไปเลยเสมอกันไปเลยไม่เหมือนกันไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่เหมือนกัน
无论内啊外啊都一样的平等的，一样的不一样的都不和不不都不，无论内还是外，
ทั้งนอกและใน เสมอกันไปเลยเหมือนกันไปเลย
就平等的一致的。
ไม่เอาก็ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาเหมือนกัน
不要的话就一样的，要和不要都一样，
มันคลายทิ้งคลายไปเลยนะ
让它消散都消散掉吧。
เดี๋ยวมันก็กลายเป็นคลายช่วยหลุดช่วยไปตามนั่นแหละ
这样的话，就帮的照着这样子的消散的过程的。
มันไม่มีเยอะ มันจะมีเยอะก็ต่อเมื่อมันเป็นประเภท
多就是在
ใช้งาน
就是工作的时候，
ตัวรู้ใช้งานตัวเห็นใช้งาน
用这个知，用这个见
ตัวตั้ง
工作的时候，那个设定啊、
จิตตั้งใจใช้งานสติใช้งานสมาธิตบะฌานญาณ
认真啊、觉知工作啊、
ปัญญาชนิดใช้งานนั้นมันก็เยอะหน่อย
禅定智慧啊，用的时候那就多一些。
แต่สิ่งที่ตรัสรู้ช่วยเลยจบช่วยเลยเนี่ยมันไม่มีเยอะ
但那些帮助减掉吃的结束的没什么多的，
นิดมันก็ ไม่เหลือ
一丁点都不剩那一丁点，
นิดมันก็เหลือไว้ไม่ได้ไง
一丁点都无法保留。
ถ้าเหลือไว้มันก็ไม่จบ
如果留着的话，就不会结束。
นิดนึงก็สามารถจะ
一丁点都能够
ก่อเหตุเป็น
造作成
เชื้อที่ พอกพูนขึ้นได้เรื่อย
轮回维度的
ๆอะไรมันก็มาจากตัวเริ่มทีเล็กทีน้อยนี่แหละก็มากเข้ามาก
无论是什么，都是从一丁点这样开始，然后
ดังนั้นเวลาตรัสรู้ช่วยจริงๆเนี่ยนิดนึงก็ไม่เหลือ
积累越来越多。所以真正的帮助帮助就是一丁点都不剩，
หน่อยก็ไม่เหลืออะไร
一丁一点都不剩。
ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่เนี่ยมันก็จะไม่เหลือทั้งไม่ทั้งไม่ไม่นั่นแหละ
不和不不都不，这样的话不和不不都不会剩。
ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาไปด้วยกันเนี่ยมันก็จะไม่เหลือไง
像要和不要都一样的在一起，这样就不会剩。
ทั้งเอาทั้งไม่เอามันก็จะไม่เหลือไปด้วยกัน
无论要还是不要，混在一起都不剩。
อย่างเนี้ย มันก็
这样子的话，
เป็นเนื้อหาล้วนๆเลย
就是很纯粹的实相，
ดับล้างว่างล้าง
熄灭清洗，空清洗，
จบตัวจบช่วย
结束即帮助停，
ยุติตัวยุติช่วย
停止即帮助停止。
เนี่ยทุกเรื่องราวทุกสิ่งทุกอย่างก็
这样每一件事情，所有的一切
ไปอย่างนี้เลยนะ
都会照着这样子做。
พอนึกขึ้นมาหรือว่าระลึกขึ้นมาแต่ละครั้งเนี่ยในประโยคไหนก็ตาม
当想起来或者起来一句话，
อนุภาพมันมากขึ้นกว่าเดิม
无论是哪一句，那个能量都会比之前要更多。
ให้รู้ไว้นะ ให้รู้ไว้
我们要知道这个。
เดี๋ยวต่อไป พอมองอะไรไปก็ไหม้ไปเลย
以后的话，你看什么就不了，
ไม่ต้องไปหลงแยกแยะอะไรให้ยุ่งยากพอมองอะไรไปก็ไหม้มันทั้งไหม้ทั้งไม่ไหม้ไปเลยต่อไป
你不用去分别什么那么多的麻烦，一看就是不和不不都不吧，都不管。
ไปดูไปเห็นไปรู้ไปอะไรก็ไหม้มันทั้งไหม้ทั้งไม่ไหม้ไปเลยต่อไป
看啊知啊，就知道什么样，就是不和不不都不吧，就是这样的话，他就会
เพราะชำนาญ ในการตรัสรู้ช่วยไม่เรื่องมาก
熟练的帮助简单知，不会多事，
ไม่ไหม้มันทั้งไหม้ทั้งไม่ไหม้นี่ก็คือไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอานั่นแหละเนื้อหาเดียวกัน
不和不不和，那就是要和不要都不要，就是同一个，
มันก็เป็นเนื้อหาเดียวกันไปนั่นแหละ
就是同样的东西。
พอชำนาญแล้วมันก็ automatic แล้วก็อย่างนั้นแหละ
你熟练了，它会自动的。
จะดูไปรู้ไปเห็นไปอะไรไปก็มันก็ไหม้
看啊，知啊，看去知去啊，你就是
ไปเลยไหม้มันทั้งไหม้ทั้งไม่ไหม้ไปด้วยกันตามนั้นเลย
同时不和不都会
นี่เรียกว่ามันเนื้อหาตรัสรู้ช่วยมัน automatic แล้ว
照着这样，这就是已经自动的在帮助你解脱断恶知，已经自动化了，
อัตโนมัติแล้ว เริ่มเป็นไปตามนั้นแล้ว
已经开始就照着这样子了。
เดี๋ยวต่อไปพออุปโลกมาเป็นภพเป็นชาติใหม่อีก
那以后的话，当虚构起来，再重新转世啊，这样你就不用浪费
ก็ไม่ต้องเสียเวลาที่จะมาหลงลองผิดลองถูกอะไรใหม่อีก
时间来去再试对试错啊，这样子，因为已经是解脱的实相带出来的，
ก็เนื้อหาตรัสรู้มาพร้อมเลย มาจบช่วยไปเลยมายุติช่วยไปเลยมาตรัสรู้ช่วยไปเลย
就来帮助解脱，帮助你剪断肢，
มันมีผลนะ มันมีผลในเรื่องของการ
它是有影响的，影响到的
อุปโลกเป็นภพเป็นชาติขึ้นมาใหม่ด้วย
虚构为重新的这个转世
อย่าให้ได้ต้องมาลองผิดลองถูกใหม่อีก
显化的时候，不要再来去这样试对试错的。
ดังนั้น ในชาติปัจจุบัน
现世，
มันก็คืออนาคตของภพชาติต่อไป
那就是接下来未来的
ถ้าปัจจุบันนี้มันเข้มข้นคล่องแคล่วดี
事。如果这一世浓郁、
อนาคตมามันก็คล่องแคล่วเหมือนเดิมเข้มข้นเหมือนเดิม
熟练、顺利，那么未来也是一样的很顺利、很浓郁。
ปัจจุบันอย่างไร
你现在怎样，那么它就是一样的影响到未来。
มันก็ส่งผลถึงอนาคตอย่างนั้นด้วยเหมือนกัน ดังนั้นเมื่อภพชาติมันยังมีอยู่
所以当生世还在显化，
มันจะได้มาอุปโลกมา
还得虚构下来度化着，
โปรดอยู่ ก็ต้องตรัสรู้ว่า
那么就得了悟到
มาแต่ละครั้งเนี่ยมันเสียเวลาอ้อมวนเวียนไปกับสิ่งที่มันไม่ตรัสรู้
次浪费在那些没有剪断肢、没有解脱的事情上面多长久？
ยาวนานแค่ไหน มันเสียเวลาอ้อมไปกับสิ่งที่มันไม่ตรัสรู้
浪费时间在那些没有剪断肢的已经多长久？
นานแค่ไหน มันเสียเวลาลูก
浪费时间了。
ดังนั้นปัจจุบันมันเป็นผล
所以现世
ที่ส่งถึงอนาคต
它是影响到未来。
ถ้าปัจจุบันคลุมเครืออนาคตมาอีกก็คลุมเครือใหม่
如果现世就是模糊，那未来一样的模糊。
ถ้าปัจจุบันไม่สมุจเฉทไม่เด็ดขาดอนาคตมาใหม่ก็มาแบบไม่สมุจเฉท
如果现世你不果断坚决，那么你未来也是来的那种
มาแบบไม่เด็ดขาดอีกก็ลำบาก
不果断、不坚决，那你会
ถ้าปัจจุบันเนื้อหาตรัสรู้มันคมชัด
如果现在当代的这个现世能够很果断坚决的剪断之解脱的内容，那么你再来，未来再来一样的也是
ในการตัดช่วยจบช่วย อนาคตมาใหม่อีกมันก็คมชัดใหม่ แค่มาทบทวนของเก่านิดเดียวก็ได้เลย
锋利、很果断，只是来去
ทำงานต่อได้เลยมหากรุณาต่อได้เลยโปรดต่อได้เลย
处理一下旧有这些东西，复习一下，马上就可以突破，马上就可以度化，而且不可惜的，毫无可惜。
แล้วก็แบบไม่เสียดายด้วย ไม่เสียดายไอ้หน้าที่แบบโลกๆด้วย
对那种世间世俗的这种执着，一点都不会可惜，就是马上就可以帮助剪断肢了。
ตรัสรู้ช่วยไปเลย เอาเด้อ
好好的。
คือมันเสียเวลากับจิตชนิดนั้นชนิดนี้จิตชนิดแบบ
你浪费时间在这样的意识、那样的意识，就虚构的这种意识状况上，太浪费时间，浪费时间那些
ปรุงแต่ง มันเสียเวลากับความเป็นจิต ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่ไปด้วยกันเนี่ยมันไม่ใช่ตรงจิตนะ
意识，就共同同步的不和不都不
แล้วมันไม่ใช่ตรงอะไรเลย
在意识，而且它也不助于任何，
มันเป็นเนื้อหาที่ดับล้างล้วนๆไงมันไม่ใช่ตรงอะไร
它就不在于任何，它是很纯粹的心念清洗的内容。
ตรงกายก็ไม่ใช่ตรงจิตก็ไม่ใช่ตรงสรรพสิ่งก็ไม่ใช่นะ
助于身也不是助于心，也不是助于万事万物，也不是
ไอ้ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่ไปด้วยกันเนี่ย
那个不和不不都不的这个共同的这个，
มันเป็นอนุภาพของการดับล้างล้วนๆ
它是心念清洗的能量，很纯粹的，它就不是助于哪里，在于哪里。
มันไม่ใช่ตรงอะไร เราเหน็ดเหนื่อยทุกวันนี้ก็เพราะมัวแต่ตรงอะไรนี่แหละมันก็เหนื่อยไปตามที่มันตรงนั้นตรงนี้อยู่เนี่ย
每天这么累，就是因为只顾着注于哪里，在于哪里，所以就是因
ก็เรียกว่าตัณหามันพาคดพางอไปเรื่อยๆ
助于哪里而累，但是欲望带着去，
ทีนี้มันก็ปฏิเสธไม่ได้ไอ้รูปแบบของกรรมวิบากเก่าๆที่เคยมีมา
然后这种你也没办法避免，也不能拒绝，因为你曾经造作的因果，
ในรูปแบบของการใช้ชีวิตหน้าที่การงานอะไรก็ตามทีที่มันเป็นรูปแบบของกรรมวิบากเก่าๆที่มันมีมาแล้วนี่ก็ปฏิเสธไม่ได้แต่มัน
曾经日常上职责啊、工作啊、责任啊，这些都是过去生就带来的一种业力，你不能抗拒的
ตรัสรู้ไปด้วยกันด้วย ไปด้วยกันด้วยไม่ต้องแยกกันไปหรอก
去那么你就共同一起同步了吧，你不用划分了，
ทุกอย่างเรื่องไม่ต้องแยกกันไปหรอก
所有一切你不用划分开，
ไปด้วยกันแบบไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่นี่แหละ
同步同时的不和不不都不，
ก็ไปด้วยกันแบบไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอานี่แหละ
那么就共同同时的那种
ไม่ต้องไปแยกอะไรทั้งนั้นน่ะ
要和不要都不要，你不用去划分任何，
มันจะได้ จบช่วยมันทั้งหมดทั้งของเก่าของใหม่
这样才能旧有的和新有的才同步
มันจะได้ดับล้างว่างล้างไปด้วยกันทั้งหมดทั้งของเก่าของใหม่
结束，才能共同一起的，不管是旧有还是新有的，
จะไปด้วยกันแบบ
都是共同
ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาไปด้วยกันนี่แหละทุกอย่างรู้เรื่อง
同时的，要和不要都不要，所有一切事情
ไปด้วยกันแบบไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่ไปด้วยกันนี่แหละทุกอย่างรู้เรื่องไม่ต้องไปแยกอะไรแล้ว
共同同时的那种不和不不都不，就这样子的每一件事情，每一件事，
มันจะได้ดับล้างพร้อมกันไปทั้งเรื่องเก่าเรื่องใหม่ของเก่าของใหม่
不需去划分任何，这样才能同步的心灭清洗，不管是旧有的旧事还是新造就的新事。
มหากรุณาไม่ต้องแบ่งไม่ต้องแยก
大悲不用去划分，
พร้อมกันไป
不用去分别，就共同同时所有。
ทุกอย่าง จะดูไปรู้ไปใช่ไหมล่ะ
你要进去啊，看去啊，你就不嘛。
ก็ไม่สิ ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่ไปด้วยกันพร้อมดูพร้อมรู้พร้อมเห็น
同步的，在知和见的同时，不和不不都不，
เดี๋ยวมันก็เป็นอัตโนมัติในการ
这样的话，它就会自动化的
ตรัสรู้ช่วยกันไปเอง
帮你们断除
ไม่ต้องไปเลือกเวลาไหน
你不用去
ตอนไหนก็ตอนนั้นแหละ
什么时候时间什么时间段啊？
ตอนไหนก็ตอนนั้นแหละไม่ต้องไปเลือกเวลาไหนตอนไหน
就是当下吧，
แล้วเลิกขึ้นมาได้ตอนไหนก็ตอนนั้นแหละ
什么时候能起来起来，就那个时候吧，什么时候就那个时候吧，一样的不，
ไม่เหมือนกัน อะไรอะไรก็ไม่เหมือนกันไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่เหมือนกัน
无论什么就不吧，都是一样的，都不和不不。
แล้วเลิกขึ้นได้ตอนไหนก็ตอนนั้นแหละไม่ต้องไปเลือกเวลา
你什么时候起呢？就那个时候吧，你不用去
เดี๋ยวต่อไปก็เป็นอัตโนมัติเองอัตโนมัติไปเอง
选择不同的时间段。那以后的话，它就会自动化，
เพราะมันจะเริ่มรู้สึกถึงทุกขเวทนา
因为你会开始感受到那些苦受，
ที่มัน ไม่ไหม้
没有不的
มันก็มีแต่มุ่ง
时候，那么都是
หมกมุ่นแล้วเวทนามันก็เยอะ
呈现的
ไม่ว่าจะดูสัมผัสรู้สัมผัส
凌乱的
ได้ยินได้ฟังสัมผัสเวทนามันก็เยอะเท่านั้นแหละ
环境，听说见啊，关联接触啊，
หมดแต่อะไรกับอะไรเวทนามันก็เยอะ
受觉都多，只顾着什么和什么，那么苦受就多，
มันก็จะรู้สึกขึ้นเอง
你自己会感受得到，
นี่นั่นโน่น
这那的。
พอรู้สึกขึ้นเองแล้วมันก็ไหม้
那你感受起来就不嘛，
ไปตามนั้นเลยมันก็เริ่มตัดแล้ว
就照这样子，那就开始减了。
อะไรมันก็เริ่มตัดเริ่มไหม้ไปด้วย
无论什么都开始减，同时的就开始不了。
เดี๋ยวพอเวทนามัน ลดเพราะเราไหม้กันอยู่เรื่อยๆเพราะเราไหม้กันทั้งไหม้ทั้งไม่ไหม้อยู่เรื่อยๆเวทนามันลดลงความสารวนลดลง
因为我们不断的一直在不，一直在不和不不都不，那么那些忙乱的、烦乱的，它就会削减，那么它自发的会有答案，会是答。
มันก็เป็นคำตอบให้ตัวเองไปเอง พอมันเริ่มหมกมุ่นนิดหมกมุ่นหน่อยเริ่มมีทุกเวทนาตามมามันก็เริ่มตรัสรู้ช่วยกันแล้ว
你开始就是烦乱啊、前进啊、陷入啊，什么也就有苦受起来，那你就开始就自发的不和不不都不了，它会自发有答案，
เริ่มไหม้มันทั้งไหม้ทั้งไม่ไหม้กันไปเองมันจะเป็นคำตอบให้เองหมด ไม่ต้องให้ใครบอกเลยนะมันจะเป็นคำตอบ
不用有谁来去回答你什么，其自发就是有回应
อันนี้เราโปรดได้หมด
答案，因为我们都能够度化了，
คุยภาษาเดียวกันได้หรือคุยภาษาเดียวกันไม่ได้เนี่ยก็
不管是说同一个语言还是不为
อนุภาพนี้มันโปรดได้หมดพอดำริขึ้นมา
同一个语言的，但是能量
อนุภาพในการดับล้าง
都能够度化。当你起念起来，心念清起的能量，那么它就会渗透，它都能够度化。
มันก็ซึมซาบไปเองมันก็โปรดได้หมด เพราะว่าสิ่งที่พูดให้ฟังเนี่ยมันนอกเหนือ
因为所说给你听的，
ความเข้าใจและไม่เข้าใจ
它是超越明白，超越不明白，
มันนอกเหนือปัญญามันนอกเหนือ
它是超越智慧，
ทิฏฐิปรุงแต่ง
它是超越智慧转换的所说给你听的，
สิ่งที่พูดให้ฟัง มันนอกเหนือความเข้าใจและไม่เข้าใจ
它超越那些你明白还是
ถ้ายังอยู่แค่ความเข้าใจไม่เข้าใจเป็นประมาณอยู่มันก็
如果你还在意明白还是不明白，就没有不，
ไม่ไหม้ไง มันก็ไม่ไหม้อ่ะ
就没有
มันก็ไม่ตัดอ่ะ
就没有解。
นั่นแหละเรียกว่าสังสารวัฏ
这叫
แห่งทิฏฐิสังสารวัฏแห่งปัญญา
智慧的
นั้นสิ่งที่พูดให้ฟังเนี่ยมันนอกเหนือ
所以所说给你听的，其实
ความเข้าใจและไม่เข้าใจก็
超越明白，超越不明白，
ไหม้ก็ไหม้ ไหม้ไปเลยทุกอย่าง
不就不嘛，所有
ไหม้มันทั้งไหม้ทั้งไม่ไหม้ไปเลย
就不和不不都不嘛。
มีปัญญาเราก็เอามาใช้กับหน้าที่การงานเท่านั้น
智慧的话，就用在这个职责啊
แต่ใช้กับเนื้อหาตรัสรู้ไม่ได้ปัญญา
这些工作，但是你无法用于对于解脱和
ใช้ได้กับหน้าที่การงานโดยเชิงอาศัย
智的内容，你只是借助
ใช้ได้กับธาตุขันธ์ชีวิตจิตวิญญาณที่เป็นอยู่
用于日常这些工作运作
องค์ประกอบแต่มันใช้กับ
组合
เนื้อหาตรัสรู้ไม่ได้ไอ้เนื้อหาตรัสรู้ก็ต้องตัดไปเลยตัดมันก็ทั้งตัวปัญญาเอง
日常，但是你不能用解断智。解断智就是解，连智慧本身也解。
แต่ไปใช้ปัญญากับเนื้อหาตรัสรู้
你用
ปัญญาไม่ตัดมันก็ทั้งตัว
智慧去对应